คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับกับสูตร เด่นล่างสูตรที่สี่ครับก็เป็นสูตรที่เข้าต่อเนื่องนะครับ ก็เป็นสิบงวดบวกหนึ่ง ก็คืองวดที่แล้วมันเพิ่มมันถูกไงมันก็เลยเข้ามาเป็นบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบเอ็ดงวดสิบเอ็ดงวดลองงวดเดิมงวดปัจจุบันครับ มันเริ่มเข้าตั้งแต่สามสิบธันวาคมหกสองนะครับ เอามาดูนะครับผมแสดงให้เห็นแปดงวดเก้างวดนะครับเพราะว่าใช้กระดาษแผ่นเก่านะครับ เริ่มตั้งแต่สิบหกกุมภาพันธ์เลยแล้วกันนะครับ ที่ออกเจ็ดแปดหนึ่งสี่ศูนย์สามและเก้าสี่นะครับใช้หลักสิบครับของรางวัลที่หนึ่งนะครับบวกด้วยหลักหน่วยสองตัวล่างนะครับ ศูนย์บวกสี่ก็ได้สี่นะครับบวกอีกหนึ่งครับเป็นห้าครับใส่ห้าบวกอีกสี่คงที่ครับเป็นเก้านะครับบวกอีกหนึ่งคงที่ครับเป็นศูนย์นะครับ บวกอีกสองคงที่เพิ่มเข้าไปครับเป็นสองนะครับได้ห้าเก้าศูนย์สองนะครับ ห้าเก้าศูนย์สองนะครับ หนึ่งมีนาคมครับออกแปดเจ็ดห้าเก้าสามแปดครับและเก้าแปดนะครับได้เก้าครับเข้ามาใน เลขเก้าครับเข้ามาในหลักสิบครับของสองตัวล่างนะครับหนึ่งมีนาคมครับออกแปดเจ็ดห้านะครับแปดเจ็ดห้าเก้าสามแปดครับและเก้าแปดนะครับ แปดเจ็ดห้า แปดเจ็ดห้าเก้าสามแปดและเก้าแปด นะครับคำนวณต่อครับ หลักสิบครับดูตามที่ผมชี้นะครับหลักสิบครับบวกด้วยหลักหน่วยครับของสองตัวล่างแปดบวกสาม แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งครับเป็นสิบสองนะครับใส่สอง นะครับบวกอีกสี่คงที่ครับเป็นหก บวกอีกหนึ่งคงที่ครับเป็นเจ็ด บวกอีกสองคงที่ครับได้เก้านะครับได้สองหกเจ็ดแปดเก้าครับ สองหกเจ็ดแปดเก้าครับหนึ่งมีนาคมอ่าสิบหกมีนาคมออก ห้าศูนย์สาม สี่สี่หกและเจ็ดเจ็ดครับ นะครับเจ็ดมาทั้งสิบทั้งหน่วยเลยนะครับ ต่อมาครับสิบหกมีนาคมครับออกห้าศูนย์สาม สี่สี่หกและเจ็ดเจ็ดนะครับ หลักสิบ สี่บวกด้วยเจ็ดครับสี่บวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งครับเป็นสิบสองนะครับใส่สอง บวกอีกสี่คงที่ครับได้หก บวกอีกหนึ่งคงที่ครับได้เจ็ดนะครับ ได้สองหกเจ็ดนะครับบวกอีกสองที่ครั้งสุดท้ายนะครับเป็นเก้านะครับ สองหกเจ็ดเก้า สองหกเจ็ดและเก้านะครับ สองหกเจ็ดเก้าครับสิบหกพฤษภาคมครับออกศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์เก้าห้าครับและสองสองนะครับเลขสองครับมาสองตัวล่างเลยนะฮะ ต่อมาครับสิบหกพฤษภาคมครับสิบหกพฤษภาคมออก ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์เก้าห้าและสองสองนะครับ หลักสิบครับของรางวัลที่หนึ่งนะครับหลักสิบของสองของสองตัวบนนะครับ เก้าบวกสอง เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกหนึ่งครับเป็นสิบสองใส่สอง บวกอีกสี่คงที่ครับเป็นหก บวกอีกหนึ่งคงที่ครับเป็นเจ็ด บวกอีกสองคงที่ครับได้เก้าได้สองหกเจ็ดเก้าครับ สองหก สองหกเจ็ดเก้า นะครับได้สองหกเจ็ดเก้าแล้วคำนวณต่อ หนึ่งมิถุนายนครับออกไปสามหนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับและสองสี่นะฮะ ห้าหกเจ็ดและสองสี่นะครับเลขสองครับเข้ามาในหลักสิบล่างนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับหนึ่งมิถุนายนครับแปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ดและสองสี่ นะครับ นะครับหลักสิบครับของรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยหลักหน่วยของสองตัวล่างครับหกบวกสี่เป็นสิบ นะครับสิบบวกหนึ่งครับเป็นสิบเอ็ดนะครับใส่หนึ่งบวกอีกสี่คงที่ครับเป็นห้า บวกอีกหนึ่งคงที่ครับเป็นหกบวกอีกสองคงที่ครับเป็นแปดนะครับได้หนึ่งห้าหกและแปดครับหนึ่งห้าหกและแปดนะครับ นะครับสิบหกมิถุนายนครับออกห้าหนึ่งหก เก้าหกเจ็ดครับและหกสี่นะครับ เลขหกครับเลขหกครับมาในหลักเด่นเข้ามาในหลักสิบครับหลักสิบล่างนะฮะ ต่อมาครับสิบหกมิถุนายนครับคำนวณต่อนะครับห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดและหกสี่ นะครับหลักสิบ หลักสิบของรางวัลที่หนึ่งครับบวกด้วยหลักหน่วยของสองตัวล่าง นะฮะ หกบวกสี่เป็นสิบ สิบบวกอีกหนึ่งคงที่ครับ เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งครับ บวกอีกสี่ครับหนึ่งบวกสี่เป็นห้า บวกอีกหนึ่งครับ เป็นหก บวกสองคงที่ครับเป็นแปด ได้หนึ่งห้าหกและแปดนะครับหนึ่งห้าหกและแปดประมาณนี้นะครับ หนึ่งกรกฎาคมครับออกสามสี่เจ็ดสองห้าแปดครับและแปดสามนะฮะ เลขแปดครับเข้ามาในหลักสิบครับ ต่อมาครับ หนึ่งกรกฎาคมครับ ออกสามสี่เจ็ดสองห้าแปดครับและแปดสามนะฮะ สามสี่เจ็ดสองห้าแปดและแปดสาม เลขแปดครับเข้ามาในหลักสิบนะครับของสองตัวล่างนะฮะ ต่อมาครับหนึ่งกรกฎาคมครับออกสามสี่เจ็ดสองห้าแปดและแปดสาม นะครับ หลักสิบครับ หลักสิบรางหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับบวกด้วยหลักหน่วยของสองตัวล่างนะครับห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกด้วยหนึ่งคงที่ครับเป็นเก้าเพิ่มเข้าไปบวกอีกสี่คงที่แล้วครับ เก้าบวกสี่ เก้า เก้าบวกสี่ก็เป็นสิบสามใส่สามครับบวกด้วยหนึ่งคงที่แล้วครับเป็นสี่ บวกด้วยสองที่เก้าสุดท้ายครับเป็นหกนะครับได้สองเก้าสามสี่หกครับ เก้าสามสี่และหกนะครับ สิบหกกรกฎาคมครับออกแปดเจ็ดสามสองแปดหกครับและและห้าสามนะครับ เลขสามครับเด่นเข้ามาในหลักหน่วยครับของสองตัวล่างนะครับ สิบหกกรกฎาคมครับเรามาดูนะครับ หลักสิบของรางวัลที่หนึ่งนะครับคือแปดบวกด้วย หลักหน่วยครับของสองตัวล่างแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสองใส่สอง บวกด้วยสี่ครับเป็นหก บวกด้วยหนึ่งคงที่ครับเป็นเจ็ด บวกเพิ่มอีกสองทีครับเจ็ดแปดเก้าได้เก้าได้สองหกเจ็ดเก้านะครับ สองหกเจ็ดเก้านะทดไปก่อน เมื่อกี้เป็นสองหกเจ็ดเก้า เรามาเราดูหนึ่งสิงหาเดี๋ยวสักครู่นะครับ หนึ่ง สิงหาคม หกสามในงวดที่คนละคอยนะฮะ นี่ไม่เกี่ยวนะอันนี้เป็นเป็นผลเป็นผลรวมนี่ดูฝั่งนี้นะครับ นะครับออกห้าหนึ่งสิงหาคมออกห้าหกเก้า สามเก้าหนึ่งครับแล้วสองตัวล่างเก้าสอง งวดที่แล้วออกอะไร ที่เราทดตอนกี่สองหกเจ็ดเก้าใช่ไหม นะครับรู้สึกจะมาออกสองตัวเลยนะครับ มาทั้งสองมาทั้งเก้าเลยเก้าสอง นะครับสองตัวล่าง นะครับเรามาคำนวณในงวดที่เรารอคอย สวัสดีครับเมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับคุณกดปุ่มติดตามนะครับมันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับที่รูปกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับแล้วกดเลื่อนดูนะครับจากบนลงล่างได้เลยนะครับว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับแล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับแล้วก็กด รับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่าเพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับเมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับขอบพระคุณมาก นะครับหลักสิบครับของรางวัลที่หนึ่งนะครับคือเก้าบวกด้วยหลักหน่วยสองตัวล่างคือสอง เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งครับเป็น เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งก็เป็นสิบสองใส่สอง บวกด้วยสี่คงที่ละครับบวกด้วยสี่ สองบวกสี่เป็นหก บวกเพิ่มอีกหนึ่งคงที่ครับเป็นเจ็ด บวกเพิ่มอีกสองที่ครับเจ็ดแปดแปดเก้าได้เก้า ได้สองหกเจ็ดเก้านะครับ สองหกเจ็ดเก้า ก็ถือว่าเลขก็สวยอยู่นะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะมากลับมาออกสองตัวหรือเปล่านะครับลองมาดูสถิติด้านหลังกันครับ อันนี้สิบหกกุมภาพันธ์มาหนึ่งตัว หนึ่งมีนาคมมาสองตัวเลยนะครับแล้วก็ สิบหกมีนาคมมาสองตัว สิบหกพฤษภาคมครับมาหนึ่งตัว นะครับสิบหกพฤษภาคมมาหนึ่งตัว แล้วก็หนึ่งมิถุนายนมาหนึ่งตัว ก็สิบหกมิถุนายนเด่นมาหนึ่งหลัก นะครับหนึ่งกรกฎาคมเด่นเข้ามาหนึ่งหนึ่งหลักนะครับ ส่วนสิบหกกรกฎาคมนี้เด่นเข้ามาในงวดของสิงสิงหาคมมาสองตัวเลยมาสองตัวล่างเลยเห็นไหมครับ แต่ในงวดนี้ล่ะนะครับ สองหกเจ็ดเก้าเราก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ แล้วก็นำไปสูตรเทียบสูตรอื่นนะที่ผมลงไว้ให้นะครับ อันนี้สิบงวดบวกหนึ่งก็คืองวดที่แล้วมันเข้าไงก็เลยเป็นบวกหนึ่งนะครับ เด่นล่างสูตรที่สี่นะครับ ก็ อย่างหนึ่งที่สำคัญเลยอยากให้เข้าไปกดในส่วนของปุ่มติดตามนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่ง ถ้ามีสูตรใหม่อะไรใหม่ๆลงมานะครับ มันก็ได้ตามได้ทันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะลงสูตรดับสูตรนั่นให้อีกนะครับ ยังเพราะว่าลงสูตรเด่นให้ก่อนให้คุณลองจับเอาไปเล่นๆก่อนนะครับแต่อย่าเพิ่งรีบไปซื้อลอตเตอรี่เลยมัน เหลืออีกไกลนะฮะแต่ว่าก็ดูดูกันไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะทยอยลงสูตรดับให้ นะครับใจเย็นๆนะครับอย่าเร่งรีบ ครับเดี๋ยวทยอยลงให้นะครับฝากกด subscribe และแชร์เป็นกำลังใจที่สำคัญสำหรับนักคำนวณเลยนะครับ ใครที่ผมขออย่างนี้ดีกว่า เออใครที่กด subscribe และแชร์และกดติดตามผมขอให้ถูกหวย รวยโชคหมื่นล้านในงวดที่จะถึงต่อไปครับสาธุสาธุสาธุทุกท่านครับร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับ